ทำไมของมาเยอะอย่างนี้วะ
เฮ้ยนี่แป้ง แกทำอะไรเนี่ยคุณผู้หญิงกำลังกลับมาแล้วเนี่ยแกทำไมยังไม่เตรียมกับข้าว รีบๆไปเตรียมได้ละเดี๋ยวคุณผู้หญิงมาด่า
ค่ะค่ะ
แป้ง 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 ฉันเรียกตั้งนานไม่ได้ยินหรือไง แล้วนี่ทำความสะอาดเสร็จหรือยัง เพื่อนฉันใกล้จะมาแล้วนะ
ค่ะค่ะค่ะ
เป็นอะไรอ่ะ ไม่สบายเหรอ หรือว่า เจ็บคอ เจ็บคอนี่เอง งั้นก็ รีบทำความสะอาดนะ เดี๋ยวฉันไปเตรียมตัวก่อน แป้ง รีบๆลงมาล่ะ
ค่ะ
แป้ง เช็ดให้มันดีๆหน่อย เพื่อนฉันจะมาแล้วนะ
อืมอืมโอ้
ตรงนั้น
ค่ะค่ะ
เฮ้ย เพื่อนฉันมาพอดีเลยอะ
โอ้ คุณอาคะเดี๋ยวต้องไปรับเองด้วยค่ะ
จ้ะ
สวัสดีครับ นี่ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
อืม อืม เปล่าค่ะเปล่าค่ะ
ไง
เฮ้ย นี่ไม่ได้เจอกันตั้งยี่สิบกว่าปี สวยขึ้นเป็นกองเลยนะเนี่ย
อีบ้าน่ะแกก็พูดอะไรก็ไม่รู้เอานี่รีบไปนั่งเร็วฉันมีเรื่องจะบอกแกเยอะเลยอ่ะ
ได้สิ แต่ว่าฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหมอะ
อ๋องั้นชั้นสองเลยตามสบายเลยนะ
ได้สิ
แก เป็นไงบ้าง
สบายดี แล้วแกเป็นไงบ้าง
สบายดีมาก
น้ำมาแล้วค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนคุณ คุณนี่หน้าคุ้นมากเลยอะเหมือนเราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า
เออ คนหน้าเหมือนหรือเปล่าคะหน้าแบบนี้ออกจะมีเยอะแยะไป
แป้งมีอะไรให้ทำก็ไปทำได้เลยปะ
ค่ะคุณแอน
เดี๋ยวก่อนคุณ พอดีผมมีเรื่องอยากให้ช่วยอ่ะ เห็นอายุ รุ่นราวคราวเดียวกับน้องสาวผมเลย พอดีใกล้ถึงวันเกิดน้องสาวผมแล้ว อยากให้ช่วยเลือกของขวัญให้หน่อยอ่ะ
ของขวัญงั้นเหรอ แก ฉันมีเครื่องประดับเยอะแยะเลยนะ งั้นเดี๋ยวฉันเอามาให้แกดู
เอาดิ คุณ คุณ
ค่ะ
นี่น้องสาวผม รุ่นราวคราวเดียวกันเลยนะ
มาแล้วจ้า นี่ อืม เป็นไงอึ้ง
แกเล่นบ้าอะไรของแกวะเนี่ย
เอาเล่นอะไรก็เนี่ยเครื่องประดับ เฮ้ย เครื่องประดับฉัน หายไปไหนหมดอ่ะ
นี่ แกเอาวางไว้ผิดที่หรือเปล่า
มันจะผิดที่ได้ยังไง ฉันก็เอาเก็บไว้ในกล่องพวกนี้อ่ะ หายไปได้ยังไงวะ
มันจะหายไปได้ยังไงวะ นี่ แล้ววันนี้มีคนอื่นเข้ามาในบ้านไหม
ก็ไม่มีนะแก ถ้าจะมี ก็มีแต่แก ดูว่าแก
เฮ้ยแกจะบ้าเหรอฉันเป็นตำรวจนะเว้ยแล้วฉันก็เป็นเพื่อนกับแกมาตั้งนานแล้วอีกอย่างหนึ่งฉันจะเอาเวลาไหนไปขโมยของแกวะ
แต่ พอแกมาถึงบ้านฉัน แกก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำเลยนะ
ใช่ค่ะคุณแอน ฉันเห็นเพื่อนของคุณแอนเนี่ยไปทำตัวลับๆล่อๆที่หน้าห้องของคุณแอนด้วยค่ะ ฉันว่าต้องเป็นเพื่อนของคุณแอนแน่นอนค่ะที่ขโมยไป คุณแอนไปค้นตัวมันเลยค่ะ
แชมป์
นี่แกจะบ้าเหรอวะเรารู้จักกันมายี่สิบกว่าปีแล้วนะเว้ย แล้วฉันจะทำแบบนั้นกับแกทำไมวะ แอน เฮ้ย
แชมป์ นี่แกเอาไปเหรอ แกกล้าทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอ่ะแกเป็นเพื่อนรักฉันนะเว้ย
นี่แกใจเย็นก่อนนะเว้ยฉันไม่ได้ทำจริงๆนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งไอ้นี่มันก็มาอยู่ในกระเป๋าฉันได้ไงฉันก็ยังไม่รู้เลย
แกเลิกตอแหลได้ละ ออกไปจากบ้านฉัน แป้ง ส่งแขก
ได้เลยค่ะคุณแอน เชิญค่ะ
แอนนี่แกฟังฉันก่อนนะเว้ยเฮ้ย แอน แอน แอน
ออกไปนะออกไป
แกออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ และอย่ากลับมาเหยียบที่นี่อีก
พ่อเอามาเอามา
เฮ้ยแป้งนี่นี่แกเป็นอะไรอ่ะ มีอะไรติดคอเหรอ เอองั้นเดี๋ยวฉันช่วยมา เฮ้ย นี่ ของพวกนี้ มันมาอยู่ในปากของแกได้ไง นี่แกขโมยไปเหรอ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณแอน
ที่แท้แกก็เป็นหัวขโมยนี่เอง แชมป์ จับตัวมันไปได้
ฉันนึกแล้วว่าไม่มีผิดว่ามันต้องเป็นแก
ฉันผิดหวังในตัวแกมากจริงๆ แชมป์ ฉันขอโทษแกด้วยนะที่ฉันเข้าใจแกผิด
ไม่เป็นไรหรอกแก ถ้าฉันเป็นแก ฉันก็คงเข้าใจแบบที่แกเข้าใจแหละ
ขอบใจนะที่แกเข้าใจฉันอะ คุณตำรวจคะ จับตัวมันเข้าคุกได้ค่ะ
เดี๋ยวเรื่องทางนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเอง ไป ไปโรงพัก
คุณแอนคะฉันขอโทษค่ะคุณแอนคะ